เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผม zrinkung อีกครั้งวันนี้มาพบกับเกมที่มีชื่อว่า Pixel Block 3D นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นสักหน่อยละกัน จะหน่อยไหมวะเฮ้ย มาโอเค Battle Now นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะ Random Map นะ เกมนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมเล่นโหดเล่นอะไรหรอกนะ แค่จะมาเล่นให้ดูเฉยๆ ว่าผมนั่นโหดหรือกากในสายตาท่านผู้ชมกันแน่ โง่โคตรจะอะไรวะ ไม่รู้แหละ ช่างแม่ม เราอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ zrinkung ที่สอง ผมชอบเล่นปืนเนี้ย ปืนระเบิดนะ ปัง ว้าว เฮ้ยยูโจโอ้โห ไปหวันเลยตูโจ เรียบร้อย มีใครอีกไหมปัง ดาบมึง ไม่โดนนี่วะ มันขึ้นยังไงวะเนี่ยโจโจโจลงไปทำไม ลงไปทำไม <laughs> ลงไปทำไมครับพี่ โอ้โจ เรียบร้อยมึง ตายไหมวะ ไม่ตายนี่วะเฮ้ย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เอาออฟเอมโมชิบหายละ reloading ท่านผู้ชมครับ ลูกกระสุนผมหมด ไปไหนเฮ้ยโจเอาหาย ไปไหน หรือจะไปหวันโอ้โห ตกน้ำเลยโอ้โจโอ้ปืนกลอย่าไฟเดอะโฮเอาแล้วไปกินอือหือไปหวัน ไปหวัน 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 ไปหวันโชเอาอะไรวะ งง ไม่มีปืนนี้อยู่นี่วะปืนกลสายแกตลิงมาเองบอกเลย ปืนก็เอา flamethrower flamethrower ก็ burn baby burn คอฟอร์มี reloading โชนี่อาจจะเป็นครั้งแรกการเล่นครั้งที่สองของผมก็ได้มันอาจจะกากนะ ผมอย่าว่ากันเลยนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นเทพอะไรหรอกนะท่านผู้ชมแบบแค่นิดนึงนะ เอาไม่ตายด้วยนะ โอ้โหโคตรจะอึดอ้อโอ้โหเชิดชิดกุดอ้าลูกกระสุนหมดหรือวะเนี่ยเออ ไปหวันเลยจังหวะนี้ เอา อะไรวะนะ ซัด ซัด โจ อะไร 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 อย่ามาหยองแยงกับพี่น้อง อย่ามาหยองแยงกับพี่ อย่ามาหยองแยงกับพี่ เอาไปไหนแล้ววะ เอาหาย ไปหวันเลยกู สไนสองแม่ม เอ้ยหัวแตก หัวแตก บอก กูเนี่ยไปหวันเพราะหัวแตก Flamethrower ครับท่านผู้ชม บอกเลยจังหวะนี้มี burn baby burn แน่นอน burn baby burn เอาหาย Fire in the hole เอาน้อยหนาไปกิน ตาย กูเนี่ยจะตาย ตายสิ เอา เฮ้ย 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 โอ้โห โดนยิงกระหน่ำยิงเลย แต่ผมไม่ยอมแพ้ burn baby burn ไม่โดนแล้วไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน Fire in the hole เผาครับเผา burn baby burn มาวิ่งเล่นอะไรสนามสมรภูมิรบเนี่ยเฮ้ย มา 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 โอ้โห แม่งดับ คือ double kill ลูกกระสุนกูหมดด้วยอ่ะ ลูกกระสุนจ้าอยู่ไหนจ้า โอ้ลูกกระสุนจ้าอยู่ไหนจ้า อ้าว ดีฟอร์ครับล้มเหลวครับท่านผู้ชม ผมขออนุญาตลดเสียงนะ บาเราไปห้องอื่นกันเลยครับ random map เหมือนเดิมนะ ผมกำลังมันมือเลยเมื่อกี้แม่งลูกกระสุนมันเหมือมันหมดครับท่านผู้ชมติดอ่างแล้วกู อะไรวะ มา อะไรเนี่ย Four Season โอ้ ด่านสี่ฤดู ผมอยู่ทางสีน้ำเงินอีกแล้วนะ มันเล่นยังไงวะชอ ปลากลัว <laughs> เรื่องปลากลัวใน Minecraft นะ ผมไม่แพ้นะ แต่ ปลากลัวเนี่ย ผมไม่รับรองนะ โอ้โห มันไม่ต้องปลากลัวนี่หว่า เฮ้แมน โอ้กูตกใจ <laughs> ตกใจเพื่อนตัวเอง เอ้าทำไมมันสไลด์วะ เอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เฮ้ เฮ้ แล้วกูมาร้องซอมบี้อะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย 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 ไปหวัดแน่กูเลือดจะหมดแล้ว เลือด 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 เลือดกูจะหมดแล้ว บอกว่าเลือดจะหมดกูจะไปยิงเขา สายใจกล้าเว้ยท่านผู้ชม เชื่อผมไหม รับรองว่าไม่มีใครเชื่อผมหรอก แบบแม่ง ไม่มีใครเชื่อ ใครเชื่อผมเลยอะโซโล่ กระโดดข้าม โอ้ยครับ อะไร อะไร มึงฆ่าเพื่อนกู <laughs> ตายแบบโคตรโง่เลยอะไรวะด่าตัวเองก็เป็น zrinkung นี่แบบ เฮ้ย ปวดหัวกันเลย ผมอาจจะเงียบๆหน่อยนะ เพราะตอนนี้มันดึกแล้ว ไม่อยากเสียงดัง นะ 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 reload ดิ เอาหาย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย กำลังจะบอกว่าเราไม่โดน damage แล้ววะ เฮ้ยเราอยู่ที่น้ำแข็งเว้ย เราอยู่ที่น้ำแข็งตอนนี้นะ ตอนนี้ผมกำลังมองหา ใครยิงตู สารภาพออกมา ผมได้ยินเสียงปืนแถวๆเนี้ย เอาหายไปไหนวะ เฮ้ยผมเจอแล้วแต่ปากกลัวเกมนี้มันยากมากเลยโอ้ ขึ้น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  เยอะ ขึ้นได้ละ โอ้ยปากกลัวโคตรยากเราบอกเลย ยังไม่เคยไปตรงนี้เลยเจ้า เอาแล้วฝนตกด้วยนะ โอ้โห ฝนแม่งโคตรไม่เป็นมิตร ตรงนั้นระยะไกลโดนไหมโอ้โดนว่ะได้ฆ่าเฉย <laughs> โคตรโหด ไม่มีใครจะโหดกว่านี้อีกแล้ว ใช่ไหม คิดเหมือนผมไหม <laughs> หรือว่ากูแม่งพูดเองเออเองคนเดียววะ คนดูแบบ ปากกลัวกูกากมากเลยเกมนี้นะ ไม่อยากจะโม้บอกเลย กระโดดทีไม่ผ่านสักอัน <laughs> นี่โม้แล้วเหรอ อะไรวะ อะไรวะ ไหนวะ ไหนวะ แล้วคนมันไปไหนหมดวะเนี่ย สกอร์ก็มีกันแค่เนี้ย เอ้ามันฆ่ากันอยู่เนี่ย ลาก่อนโลกใบนี้ นี่กูจะฆ่าตัวตายสักกี่ครั้งถึงจะพอใจ พูดอย่างกับละครน้ำเน่า โดดไปขึ้นกูไม่เล่นแม่งอะ ไปตรงอื่นดีกว่า ไม่กูรู้สึกว่าไม่ดวงไม่สมพงษ์กับด่านนี้ยังไงไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม ดีฟอยอีกแล้วแพ้ โอ้ ปวดหัวมากเลย ขอด่านอื่นเถอะ ขอด่านอื่นให้ผมครับ Connect to server นานมาก อาจจะมีเสียงฝนรบกวนรำคาญนิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไม่ว่ากันนะ เอาทำไมอ๋อเล่นด่านสไนเหรอเนี่ย ว่าเอาไปเก็บลูกกระสุนดีกว่า หูโช นั่นวะ มาวะมา มัน <laughs> ยิงยากมาก อย่าด่าผมนะ ข้าผมกากและบ่นมาก บอกเลยว่า zrinkung สายบ่น เอาหาย เอา เฮ้ยเพื่อนนายเห็นเหรอเพื่อน อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะอ๋อเจอละ เจอละ หัวแตกแน่มึง เอา เอช นี่ ไปหวัน headshot ด้วย บุกฐานครับ จังหวะนี้ มา เรามีพกอยู่เว้ย ปืนพกเรามี ปืนพกเรามี ปัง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  <laughs> ยิงไม่โดน โอ้ เอาตาย double kill ด้วย โอ้ ไม่มีใครโหดกับ zrinkung อีกแล้วไอ้เหี้ยโคตรชมตัวเอง เข้าข้างตัวเองเกินไปหรือเปล่าคนดูบอก ไม่เลย อ๋อ บอกเลยจังหวะนี้ บุกฐานได้แล้ว มันมีอะไรมั่งวะเนี่ย อะไรอะไรมึงยิงเพื่อนกูเหรอ เจ้าฆ่าเพื่อนข้า เอาอะไรวะ โอ้บุกถึงฐาน อย่างนี้ยอมไม่ได้ครับ บุกถึงฐานเนี่ย ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ triple kill ครับ อ๋อ เรามาสำรวจฐานเฮ้ยเกาะ เกาะ เกาะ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 นี่สิริพรเหรอมึง ติดเหรอมึง ตัวฟรีครับ เราชอบมากเลย จังหวะนี้ต้องสิริพรแล้ว ติดติดเล่ติด ไม่ใช่ละ <laughs> ก๊อปเข้ามาอีกแล้ว เฮลเฮลบอกว่า เฮลเรามึงอยู่ไหนแล้ว อ่ะแม่งฝนหยุดแล้วนี่ว่ะ ชอ ไม่ต้องห่วงพี่พระเอกมาแล้ว เอาหาย หายหมดเลย หายเบิร์ดจังหวะนี้ เอา ชิบหายแล้วกู <laughs> กูมาบ่นอยู่คนนี้เอามันไปไหนอะเพื่อน เพื่อนมึงเห็นมันเหรอ เอามันอยู่ไหนอะเพื่อน ผมตาไม่ค่อยดีนะเพื่อน อ๋อผมเจอแล้วมันขึ้นไปทำอะไรอยู่บนหลังคา มึงโปเหรอเฮ้ย พี่ครับพี่โปเหรอ โอ้โอ้โอ้ตรงนั้นไง ตรงนั้นไง ปั้งอะดับครับ อันต้าคิว โอ้ไม่โดน โอ้ โอ้ว่าจะลักไก่ <laughs> โคตรเฟล ไม่การลักไก่ของเพื่อนนี่มันเป็นอะไรที่ไม่ดี โอ้มัมมี่มึงอีกแล้ว เจอมึงอีกแล้ว โอ้ย ไปหวันซะมึง โอ้ โอ้ เพื่อนเราโหด โอ้ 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 โอ้โอ้ว่าจะใช้มีดคิวหน่อย แบบโคตรเหยียดหยามนะถ้าโดนมีดอย่างเงี้ย แม่งกูว่านะ ถ้ามีคนมาดูผมตอนเนี้ยแบบง่วงนอนกันแน่นอน ดูกูพูดดิแม่งเหมือนเต่าคาน มาจังหวะนี้ โอ้ยิงไม่โดนครับ ใส่อารมณ์ โอ้ victory อ่ะ ผมจะใส่อารมณ์ให้มากกว่านี้อ่ะ เจอกูแน่ เดี๋ยวคันแขนแป๊บ โอ้ zrinkung ที่หนึ่งแม่งโหดมาก จะบอกว่าฉันสวยและรวยมาก <laughs> ถุยไม่ใช่ <laughs> อยากจะเล่น ผมไปเล่นดาบสไนได้ไหม มา go deathmatch ต่อ วันนี้อากาศดีดีบ่นอะไรของกูอีกเนี่ย ว้าว อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก Paradise อ่านไม่ทัน อ่านไม่ออกกับอ่านไม่ทันเนี่ยเหมือนกันไหม <laughs> น่าจะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจับ flamethrower มาแล้ว นักพากย์ผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ผมเจอมาแล้วครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ผมเอาไฟเผาแล้วครับจะกินไก่ย่างแน่นอนจังหวะนี้ ไก่ย่าง5ดาว อะไรครับ อะไรครับ มึงเป็นอะไรครับ ไม่โดนผมหรอกครับ burn baby burn เอาไม่เอา reloading cover me burn baby burn เอาอะไร เดี๋ยวเมื่อกี้กระตุกค้างแหลกล่ะ นี่มันต้องปืนนี้ ปืน bomb burn baby burn ไม่โดนเว้ย burn baby burn เอาหนีหนีเอาหนีอีก หนีอีก เอาอะไรของมึง อะไรของมึง เฮ้ย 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 อะไรของมึงนี่ เฝ้า ไปเฝ้าพระอินทร์เลยมึง ทำไปเล่นไป เดี๋ยวเก็บลูกกระสุนก่อนท่านผู้ชม อ๋อ เรียบร้อย ดูหน้าดูหลังไว้ จังหวะนี้ ระวังเจอมันลอย ชิบหาย ผมมาถึงถามเนี่ยหายเบิร์ดจังหวะนี้ เอาไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่แถวๆเนี้ย ไม่สน <laughs> เก็บลูกกระสุน เอาโยนเล่นอีก ระเบิดยิ่งแพง <laughs> โคตรโทเลย กูมาโทรเกมหรือมาอะไร ปัง คิดว่าโดนไหม บอกว่าโดนว่ะ แต่ไม่ตายว่ะท่านผู้ชม ปีนต้นมะพร้าวอ่ะ จังหวะนี้ตามมันไปครับ สาย stealth เราคือ assassin ผมคือ assassin เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนตูวะ เอายิงไม่โดน <laughs> ว่าวครับว่าวทำอะไรเพื่อนกูตู้ ทำอะไรเพื่อนตู้ double kill ครับจังหวะนี้ เอาหายไปไหนหมดวะ พี่ครับ พี่ครับ burn baby burn burn baby burn burn baby burn จะเล่นระเบิด ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นระเบิด ไม่เล่นระเบิดนะจ๊ะ อีอี อีอีทำไม อีอีหาพ่อ เออ ดับ ไปหวัน ไหนมึงไหนยิงกู ใครยิงกู ใครยิงกู เพื่อนแม่งมาช่วยทีหลัง ไม่ทัน เพลงมันชิวจังวะ ช่วยให้บรรยากาศและอารมณ์ผมหน่อยครับ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ว้าว ระเบิดฟรีว่ะ ขอบคุณครับ จังหวะนี้ต้อง burn baby burn ละ อยู่ใส่นอบันนี้นอ หายไปไหนนอ เอา ถ้าพวกนี้มันชอบหายตัวได้วะ พวกเป็นนินจา <laughs> หรือเปล่า ใช่ไหมถ้าใช่ให้ตอบ ไม่ใช่ก็ไม่ต้องตอบอ๋อแสดงว่าไม่ใช่ นี่กูเหลือเพื่อนกูสองคนนะเนี่ย เอาฆ่ากันแล้วอยู่ไหนวะเฮ้ยวันนี้ไง มึงมาซ่อนอะไรตรงนี้อะ ฮะเอาไม่ใช่ปืนระเบิดเนี่ยปืนไฟเอาหมดเวลาเอาดีฟอร์ด้วยแพ้ <laughs> เสียไป4แต้มอะไรวะ โอ้โทเกมนี่กูมาโทเกมหรือมาอะไรเนี่ย ยังไง zrinkung ก็ที่หนึ่ง เก่งอยู่ดีบอกเลย ผมคิดว่า มันไม่มีคนร้ายกาจ พอที่จะเก่งไม่ใช่แข่งกับผมอะ อ่ะมา Battle Let's Battle พูดอย่างกับ pokemon มา ไปไหนกันวะ นี่กูเข้ามากูก็หาใครไม่เจอเพื่อนนำทางหน่อย โอ้โห ตามผู้ใจหมาไม่กัดมันแย่งคิวอีกโอ้ ปวดหัวเลย เฮ้ยูนิคอร์น มึงเล่นกับยูนิคอร์น ว้าวแกตลิงแกตลิงมันจะปืนกลใส่แกตลิงไปสาดใส่มันนะครับแบบสาดมันน้ำสงกรานต์เลยแบบ มันน่าจะชุ่มฉ่ำอลังชุ่มฉ่ำแบบเย็นไปถึงปอดอะ ไม่ใช่ไม่ใช่แกตลิงมึงฆ่ากูใช่ไหมเมื่อกี้ ไหนบักไหนเป็นแกตลิงวะ เออจอ โอ้ headshot เอากดผิด <laughs> เฮ้ย no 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 kill me no kill me นะ no kill me เออ บอกว่า no kill บักแกตลิงอีกแล้วใช่ไหม มึงใช่ไหมมึงอีกแล้วใช่ไหม มา บอกเลย จะไม่แกตลิงใช่ไหมแกตลิงใช่ไหม ไม่สู้มันอีกแล้วอะไรวะ Holy shit เดี๋ยวจะขอแค่อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมขอให้ดูคลิปผมจนจบก็พอกูน่าจะพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะแล้วกูไปพากย์เสียงใส่ก็ได้นี่หว่า ยอ เอาอะไรปืนระเบิดไม่กลัวไม่ปืนระเบิดมึง ไม่กล้ายิงลงพื้นหรอกกิ๊กก๊อกว่ะ โอ้ดับ ไปวันไปวัน แกตลิงมึงอีกละ ไอ้แกตลิงอีกละไอ้ ไม่โดน <laughs> ยิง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 อยากจะถามว่ามึงยิงอะไรแม่งยิงโดนกู ไปครับไปหวันเลย มากูเกิดแล้ว เรามี skill เกิดเร็วครับ ไม่ใช่ เราอย่าขี้โกง ไม่ดีนะจ๊ะนะ มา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 จังหวะนี้แบบของขึ้นแล้วกูอยากฆ่าบักแกตลิงมากเลย <laughs> ไม่ดีดิ มึงไปไหนละเอาเห็นยูนิคอร์นเฮ้ยยูนิคอร์นกูคือยูนิคอร์น เอามาเอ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 า มันอยู่ดีๆก็ตายต่อหน้าต่อตา หายเบิร์ดจังหวะนี้ เสียไปใส่นอ ได้ยินแต่เสียงปืนวะวันนี้ไง มันยิงอะไรกันวะ อยากจะเล่นยิงปืนเหมือนตอนเด็กๆเหรอวะ ฮะ ฮะฮะบักแกตลิงเอ้ยแกตลิงเหรอมึง แกตลิง แกตลิงกับระเบิด แกตลิงแรงกว่าครับ <laughs> ก็แค่บอกว่าแกตลิงกับระเบิดในแรงกว่ากัน เออเอา แย่งกู kill อีกแล้ว กำลังจะมา kill มันแท้ๆ เราเป็นสายบุกเอาแกตลิงว่ะ stealth stealth ซุ่มซุ่มซุ่มตรงนี้ไม่เห็นหรอกเชื่อผม ทำไมจะไม่เห็นวะ เฮ้แกตลิง ไม่ยิงครับไม่ยิงครับโน่ได้ kill ครับจังหวะนี้ ครั้งแรกที่ผมได้ kill ไอ้แกตลิงนะ ว้าว ตอนนี้ชนะแล้วซาร่า <laughs> ซาร่าผมชนะนะ บวกมา7เพื่ออะไร สัก200อ่ะ แล้วกูบ่นอะไรเนี่ย ได้ฆ่าแค่3ตัวอีก ไม่ได้ฆ่าบักแกตลิงสักที ไปตังเกมนี้มันเก็บยากยากบ่นอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ทันขาดคำเลยกูบ่นอีกแล้ว เฮ้ยแม่งมีดูเอลอะแข่งกับเพื่อน เดี๋ยววันหน้าวันหลังไปแข่งกับเพื่อนดีกว่าพูดไปเล่นไป เดสแมทไอ้ฝนตกอีกแล้วโอ้ มามามา มามานี่เหมือน ที่มันเส้นแล้วเอาไว้กินใช่ไหมนั่นมันมาม่า <laughs> แล้วกูบ่นอะไรเนี่ย โอ้ยอารีนาก็มีว่ะแชมเปี้ยนเรายังไม่เล่นเลยเหรอเล่นสักเกมอีกสักเกมดีกว่า มา random map อีกครั้งเลยมาท่านผู้ชม แบบโคตรจริงจังหวังว่าจะไม่มีคนใช้แกตลิงนะ แกตลิงเนี่ยฆ่ายากที่สุดแล้วใน3โลกที่ผมเคยเจอมานะ โอ้ห้องครัววะ ห้องครัวเดี๋ยว เอ้า ลงไม่ได้ก็ไม่บอก เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกก็งี้แหละ มากินมึง โอ้สายขี้โกงว่ะ มันสายขี้โกง <laughs> ดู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  ผมแม่งโคตรชิวเลยอ๋อเอ็ม ลูกกระสุนหมดวะ เคลี้ยงระเบิดเอาก็ได้ เออ บักในใช้สไนวะ นี่ผมเนี่ย no scope บอกเลย นี่ no scope บอกเลย ใครก็ทำได้นี่วะ บัก เออ แล้วอะไรนี่โอ้มาผมจริงจังกับเกมแล้วมาโคตรจริงจัง gaming ไงบักไหนบักไหนยิงกูเมื่อกี้ออกมาดิบักสไนบ่มึงออกมา มึงออกมาดิสไน เอ้ย แบนแบน อ้อ กูตกใจ <laughs> Holy shit สไนมึงเสร็จกูแน่บอกเลย ไหนว่ามันอยู่ไหนวะ อะไรนะทำอะไรนะ ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ headshot ครับ ทำไมมันยิง headshot ครั้งเดียวไม่ตายวะคิดเหมือนผมไหมท่านผู้ชม โอ้เกือบตกจะมันจะจุบโตเกือบตกกูโชว์ปุตโต โฮลิจุบโต บอกบอมอีกแล้วบอกปืนบอม น่าเกลียดมากเลยมึง โอ้ เอาตาย <laughs> ตายครับตายเอาไม่ตายเอา เกมนี้เป็นเกมที่ผมคิดว่าผมเล่นยากที่สุดในปัตตภีแล้ว ปัตตภี ว้าวระเบิด ผมนี่ บอกว่าไฟน์ฮอ อะไรมึงบินอะไรมึงโอ้จู เอาไปสักนัดดิฝากลูกกระสุน อยู่คุยกับ นี่ลูกตะกั่วไหมครับ เรามีเรื่องจะต้องคุยกันหน่อยนะซาร่า เอาน้อยหน่าไปคุยกันก่อน เอาขึ้นเอาขึ้นมา สไนแบนกูอีกแล้วไหนวะบักสไนอยู่ไหนวะ ปั้งครับปั้งปั้งสองนัดคือไปหวันครับ สองนัดเนี่ยไปหวันนะโอ้ได้ค่าโคตรเยอะ double kill ด้วย อะไรนะมันทำอะไรของมัน Hey girl มันใช้ skin ผู้หญิงเรียก Hey girl Hey girl Hey girl ดัจจริตพูด เออ โอ้ ปั้งครับไปหวันนะ เอาตก ไม่เอ้ยคิดว่าจะไม่ตกละโอ้โหทีมเราแม่งบาซูก้า โคตรจัดเต็ม เอา มันตายแล้วเหรอ นึกว่ายังไม่ตาย อะไรวะ โนสโคไปยิงอะ ตัวผู้หญิงอะ ตัวผู้หญิงอะ สามนัดดับบอกเลย อะไรไม่ขึ้นคิว เฮ้ย อ๋อ ปัง อ๋อ ไม่ เอาตกไม่ถึงพื้น victory อยู่ดี อะไรเนี่ย เป็นเกมที่ไม่สนุก <laughs> นี่กูโทรเองหรือแบบเกมมันไม่สนุกวะ ไม่ใช่เกมไม่สนุกอะ ด่านนี้มันเล่น มันมีที่ซุ่มเยอะ รู้จักไหม อ่ะ กดผิดอีกแล้ว อ้าว ว่าจะเปลี่ยนด่านสักหน่อย นี่กูทางไหนวะ ยิงพวกนี้หรือเปล่า เออ ยิง เออ ยิงสีแดงมันเคยครับ ไหนบักไหน บักสไนบอกยิงกูน่ะ สไนบอกมึง สไนเหรอมึง สไน สไนเหรอ สไน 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 มาแล้วจังหวะนี้ ออโซ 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 ผมเจอที่วะ ผมเจอวะ เดี๋ยวเคลี้ยงระเบิดเข้าไปใน เอา reload <laughs> โอ้กำลังจะยิงเลยเท่ๆซาร่า มา ตอนนี้แม่งรอดูของขึ้น ของขึ้นกูซุ่มอยู่ฐานมันนี่แหละ เกิดมาค่าเรียบ ให้ฝนมัน ตกตกหยุดหยุดไว้นะกูบ่นอีกแล้ว แม่งก็โดนท่านผู้ชมด่าฝนบ่นทำไมนักหนาสลิน สลิน สลินฆ่าตัวตายแม่ม มึงปัง ดับครับ double kill ปังครับ ดับ ไม่ดับด้วย โอ้โคตรอึด ไม่มีใครอึดได้เท่าเขาอีกแล้ว นามของเขาคือออสโซ ออสโซ ออส ปัง เอาไม่ฆ่าตัว <laughs> ฆ่าตัวตาย เอาอะไรนะ ทำอะไรนะ ทำอะไรในสระน้ำนะ ทำอะไร มาหมอนี่ เอาเลียนแบบพี่เขาอีกแล้ว ไม่เรียนนะ เจ้ามันร้ายกาจนัก โอบิวัน เอาพักเป็นสตาร์วอร์ไปแล้วกู เอาตกตาย <laughs> โคตรโง่เลยด่าตัวเอง <laughs> เอาแล้วกูอยู่ไหนวะ เคว้งระเบิดไป เอาได้ข่าวกูเคว้งระเบิดนะเว้ย อ้าว ปิกนิกเหรอจ๊ะ <laughs> อยากจะ เอา ปิกนิกเหรอจ๊ะ <laughs> ดับ <laughs> ดับครับ ดับ ดับในดาบไฟ ไม่ใช่ ดูเอลแห่งความมืด เธอของข้อ ยิง ปัง ไม่ตายด้วย เอาหาย อยากจะถามว่าพ่อเป็นนินจาเหรอ อ้าว ตกลงมาแล้ว สวัสดีครับ มาริโอ พี่มาครับ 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 พี่มาก พี่มาก ยังพี่มาก ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก เอาเหี้ย แย่งกูคิวอีก กูแย่งเขาคิวหรือเขาแย่งกูคิววะ ยังมั่วอีก แม่งยังพากไม่เป็นภาษาคนเลยเนี่ย เอาพี่มาก เอาชอ ดาบครับ ดาบ เอาเบน เบน เบิร์น เบิร์นครับ ไม่ใช่เบน เอามาซุ่มอะไรตรงนั้นวะเฮ้ย เสือซุ่มเหรอมึง รู้จักเสือซุ่มไหม <laughs> บอกว่าเสือซุ่มไง เอา อะไรวะ โอ้ โอ้ เย็น เย็นรวยหัวขี้เอ้ย เย็นลี่โง่ ทำให้กูดูแย่ นั่นมันหมาโง่ เคอเรต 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 จักเคอเรตไหมท่านผู้ชม แต่จริตอีกแล้ว ท่านผู้ชมรู้จักเคอเรตไหมครับ เคอเรต โอ้ นี่เมื่อกี้ใครฆ่าวะ ไม่รู้แหละ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เบิร์น เบบี้เบิร์น เบิร์น เบบี้เบิร์น อ๋อ อ๋อ มา เอาละครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรต้องรอติดตามชมดูเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ